ทุกคนก็มาเล่นเกม พูดเองนะ 99 คืนในป่า อันนี้ก็จะมาเล่นต่ออีกรอบหนึ่ง การหาเด็กมันยากมาก ที่สุดเลย แล้วเพื่อนก็เพิ่ง เปิดทำไมเนี่ย เพื่อ เราก็ต้องไปหา ของดีก่อน นี่ไงของดี เจอแล้วก็ของดี เพื่อนไม่ต้องเติมเยอะ อยากให้ไฟมันขยายเยอะเหรอ นี่ฉันมีของนี้ เธอไปหาของเติมก็ได้นี่เพื่อน แบบเนี้ย แผนที่อะไรก็ได้ วันนี้ก็ตายน้อย ฉันอยากได้ขาเธอ วิ่งอาหารหลอดอาหารก็จะล้นแล้วทุกคน วันช่วงนี้ อัปเดตหายไปหมดแล้วทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไร แผนที่ อยู่ที่นี่ เดี๋ยวมันสามารถพุ่ง พอเราอยู่ในแค่นี้เนี่ยเพื่อนพอเพื่อนเดินละมันก็ขยาย สุดยอดเลย ไปหาของดีก่อน มีอะไรบ้าง กระสุนปืนเก็บไว้ก่อน คลิปแรกมีคนดูเยอะมาก คลิปที่สอง 3 คนเอง ช่วยกันดูเยอะๆหน่อยนะ เฮ้ยหมาป่ามันจะร้องอะไรนักหนาเนี่ย มืดแล้วก็หาของ อุ๊ย แต่ก็โดนหมาป่ากัดเลยนะ เกมนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าเกมนี้ดังมากเลยนะทุกคน แต่ก็ไม่รู้ว่าเกม 99 คืนในป่า เมื่อกี้เธอมาโผล่หลังฉันเหรอ เห็นอะไรแบบเมื่อกี้ใครเก็บเหล็กอะ ดูเหมือนว่า ถ้าฉันเจอกวางฉันจะไล่มันออกไป อ๋อเมื่อกี้เพื่อนเจอกวางหรือเปล่า ค่อยเดิน อยู่ในแคมป์กันหมดใช่ไหม ตรงนั้นมีหีบ ตรงนั้นมีหีบ หีบกองสมบัติ อ๋อ นี่ไงเพื่อนมาหาแล้ว นี่เสียงคนตีนั่นไง ไป เฮ้ย เช้าแล้วนี่ เก็บเก้าอี้ไปเพื่อพลังงาน เส้นนี้ก็ไม่มีอะไร ไปแล้ว ตีก่อนนั้นคนเดียวมันทำไมมีถึง คนดูเยอะมาก สี่อัน เราต้องหาอีกหนึ่งอันนั่นเองเอาเพื่อนมาเร็ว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 เพื่อน นี่ ฉันจะสร้างเข็มทิศเพื่อน ขอบคุณเพื่อน เมื่อกี้บอกว่าสร้างเข็มทิศ มันเข็มสร้างอะไรเนี่ย สวัสดีเพื่อนทำอะไรอ่ะ ไม่หมดแล้ว ขากระต่าย คนที่ใต้ขากระต่ายก็ไม่เอาขากระต่ายไปนะ นี่เพื่อนไม่ใช่เพื่อน นี่ลุงเอาขามาให้แล้ว ได้รับ กูดซิก What the heck สวัสดีกระต่ายน้อยยังไม่มีอาหารกินนี่นะ เก็บอาหารก่อนเดี๋ยวไม่มีอาหารกิน เก็บ นั่นไงเด็ก เจอเด็กแล้ว แต่มันมีหีบอ่ะ ตรงนั้นก็มี งูฮะ ได้เนื้อสดๆ เพื่อนเราเจอเด็ก ทำอะไรกับเพื่อนฉัน อู้ ว้าว เอาเพื่อนเสียชีวิต เอาโดนหมาป่ากัดแน่ๆ ขอหน่อยนะ ไปเด้อ นี่เพื่อนฉันมาช่วยแล้ว คนโดนอะไรกัด ทำไมที่วิ่งของฉันแปลกๆ ฉันเอาสิ่งนี้มา ฉันรู้แล้วนะ เอาเนื้อหาย เนื้อหาย มันหายไปหมดเลยทุกคนสวัสดีเพื่อน ตกใจนึกว่ามันลดหมด ทำไงดีอุตส่าห์เก็บเหล็กมาเยอะแยะ อุ้ยไม้ เติมพลังงานไฟก่อน ไฟมันจะหมดแล้ว มันขึ้นมานิดหน่อยทุกคน เนี่ย ขึ้นมานิดหน่อย วันนี้มีอะไรฝึกอยู่นะ เมื่อวาน ตา ฉันหิวอะ เสียงอะไรเสียงอะไร เดี๋ยวเพื่อน เงียบ หมุนได้ด้วยอ่ะ เจอออกเร็วเลย อะไร นั่นไง ข้าวของอยู่ที่เดิม เสียงอะไรเสียงเป็นรีเสียงเหล็กแถวนี้ อาจจะเป็นที่เดิมก็แล้วกัน ช่วยย้อนกลับไปดูคลิปก่อนได้ไหมอ่ะจำไม่ได้แล้ว เด็กฉันก็เอาไปเผาหมดแล้วด้วย มันไปไหน คน หาย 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 แม่พัง อ้า วันนี้เธอตัดไม้ล่องหนอะ นี่เจอแครอทกินแครอทก็ได้ เงียบ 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 อุ๊ยของดีเงียบ เงียบ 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 บ้านหลังนี้เราสำรวจไปแล้วนี่ เฮ้ยเราเจอตรงนั้น ดูเหมือนไม่ใช่ที่เดิม วิทยุเก่า อย่ามากัดฉันนะ เนี่ย เงียบเงียบอุ๊ยเหล็กเหล็กเหล็ก เจอเหล็กพอดีเลยยุงกัด ไม่อะมันต้องใส่มือ ทุกคนไออิฐก้อนนั้นที่เราเก็บมาไปไหน วางไม่ดีด้วยนะเพื่อน อะไรอะ เหมือนหมุนได้ด้วยเกมนี้มันคุ้นอยู่นะ เกมนี้คุ้นเหมือนเกมอะไรสักอย่าง อ๋ออุกกาบาตตก เสียงคู่เหรอ โอเคกันไหมนั่นอะ นี่เดี๋ยวฉันไปแบบ ช้าแล้วมั้ง ดาว ว้าว เหล็กก็ไม่ใช่เหล็ก อีกแล้วเหรอ ขอปล่อยให้ตัวเองตายนะคะ จะปล่อยให้ตัวเองตาย อะไรอะ วัด อยู่ดีๆก็ออก นี่คือภาพบันเทิงของฉัน กวางกำลังฆ่าฉันตอนที่ฉันออกไปข้างนอก โดยที่ฉันเลื่อนรถ นี่คือเพื่อนตอนฉัน กำลังจะตายแล้วเพื่อนก็เสียชีวิตไป ขอแสดงความเสียใจ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ ช่องแดนซี่หน้าเด๋อ ลาก่อย